พี่แอนเป็นไงคะวันนี้ได้มางานแบบระดับแบบว่าตุ้มตามเลย
ไปด้านไปด้านนู้น
ค่ะก็ดีใจเป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็แอนก็ทำงานกับโอเมก้ามาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีงานใหญ่แล้วก็งานสำคัญ ก็ดีใจที่ว่าเป็นหนึ่งใน 11 นักแสดงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะโซฮีน่ะเนาะพี่แอนเล่นแบบซีรีส์เขาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
จะได้เจอทักทายพูดคุยกับเขาไหมคะ
ก็คงเดี๋ยวได้เจอในงานนะคะ ก็ถ้ามีจังหวะก็คงได้คุยกันค่ะ
จะแชร์รูปไหมคะแบบว่า
นั่นน่ะสิก็ควรจะเนาะ <laughs> ซะหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีค่ะก็ดีวันนี้งานสวยมากงานยิ่งใหญ่มากค่ะ
ละครที่เล่นกับนันดาค่ะเกมรักทรยศน้องไปถึงไหนแล้วคะ
สามถ่ายไปได้เกือบ 30 คิวแล้วค่ะ เกมรักทรยศก็เหมือนตามแบบต้นฉบับเลย ต้นฉบับคือ DrFoster ใช่ไหมคะ ของเกาหลีเขาก็จะเป็นแบบเขาก็จะมีรสชาติของเขา ถ้าเป็นของไทยเราก็จะไปเทียบเคียงกับของเวอร์ชั่นของ DrFoster ค่ะ
มันจะมีกลิ่นอายความเป็นต้นฉบับของทางเกาหลีมากกว่ากันนะคะเนี่ย
มันจริงๆก็มีหลายฉากคือแทบจะเหมือนกับเกาหลีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีความ รายละเอียดของ acting บางอย่าง ซึ่งอาจจะคนละลีลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยสถานการณ์อะใกล้เคียงกันค่ะ ก็ดีค่ะ
มันมีอะไรที่ยากบ้างไหมคะเรื่องนี้
ยากทุกฉาก เอาจริงๆคือยากทุกฉากเลย พอมาเล่นแล้วแบบโอ้โหเป็นหนังเอ้ยเป็นซีรีส์ที่เครียดมากเป็นละครที่เครียดมาก คนเล่นนะคะ แต่คนดูคงสนุกอะ
ในตัวอย่างยังไม่เห็นเมียน้อยเลยเห็นแต่พี่แอนกับ
เออใช่ในตัวอย่างคือตอนนั้นที่ตัดตัวอย่างอ่ะเป็นจังหวะที่น้องแพทริเซียยังไม่ได้เข้าฉากเลย เราก็ยังไม่มีภาพของแพทริเซียออกมา คนก็สงสัยว่าอ้าวนี่ตัดออกมาแล้วเหรอเราไม่มีตัวเมียน้อยเหรอก็มีค่ะเดี๋ยวโหนางต้องทำอะไรอีกเยอะแยะเลย
ได้เจอกับน้องไหมคะในฉากได้เจอกันหรือยัง
ได้เจอกันประมาณ3-4ฉากแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะสำหรับ
ก็แปลกๆดีก็แบบไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากอยู่
สามารถมองตาอนันดาได้หรือยังคะ
ได้แล้วเพิ่งไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาในความเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปละลายพฤติกรรมมาแล้วค่ะ
ไม่เกิดแล้วนะคะ
ไม่เขินแล้วค่ะ <laughs> ไม่เขินแล้วบทคือแบบเบอร์10มาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความแบบไอเนี้ยค่ะ
มัน แบบฉากที่แบบแรงๆ love scene หนักๆได้ถ่ายไปหรือยังคะ
ยังไม่ได้ถ่ายเขากลัวยังแบบกลัวยังตกใจต่อกันอยู่ก็เลยเหมือนแบบ ยังไม่ให้แบบเข้าฉากนั้นอะไรเงี้ยเป็นฉากแบบทั่วไปก่อน แต่เดี๋ยวสักพักก็คงต้องมีแล้วเหมือนกันค่ะ
เหมือนให้สนิทกันมากขึ้นก่อน
ใช่ค่ะก็เลยแบบเอาไปเวิร์กช็อปแล้วก็ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกันให้ไม่เขินกันอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้รอดูแฟนๆรอดูเมียหลวง
เมีย
ไทย
เมียหลวงเมือง
หลวง
เมียน้อย
ไทยกับเมียน้อย
เวอร์ชั่นไทยกับ
เกาหลี
เกาหลี
เวอร์ชั่นเมียน้อยเกาหลีอะไรก็เลยก็ดีค่ะ เราก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงกับการเล่นตรงนั้นเขาก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันแหละแอนว่านะคะ
ถามถึงเมื่อวานที่พี่แอนให้สัมภาษณ์เรื่องอายุมันก็เลยมีคนไปตัดเป็นมีมแบบ
อ๋อ เออ
โดนใจมากเลยหลายคนถูกใจ
จริงเหรอทำไมคนส่วนใหญ่รู้สึกไงกับวัย30 เหรอ
เพราะน่าจะเป็นวัยประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูก็เห็นด้วยพี่แอน
30 40 กำลังใช่
ใช่ไหม
ไป
เชื่อเหอะมันไม่ได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ ไม่ได้ไม่ได้30นี่คือยังเขาเรียกว่าเต็มสาวด้วยซ้ำนะ
อ่า
คือเหมือนแบบกำลังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะทุกคนเอาไปแซวต่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นเยอะมากพี่ก็ตกใจมากอ้าวกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปอะไร
เห็นใช่ไหมคะพี่แอนก็เห็น มีคนแบบส่งมาว่ายังไงบ้างคะพี่แอนแซว
ก็มาแซวๆแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าเออจริงจริงจริงอย่างที่ทุกคนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจค่ะ
กลายเป็นไอดอลไปเลย
กลายเป็นไอดอลไอดอลแล้วเรื่องพวกนี้พี่ไม่ถดถอยอยู่แล้ว <laughs> พี่ไม่ถดถอยอยู่แล้ว
มันต้องแบบว่า save ตัวเองยังไงบ้างคะใน
ค่ะ
ต้อง refresh ตัวเองไงคะให้มันเป็นตลอดเวลา
อ๋อไม่หรอกเราก็แค่แบบไม่มีใครมาตัดสินเราได้มันตัวเราเองถ้าเราไม่อนุญาตให้ใครมาแบบทำให้เรารู้สึกแย่มันก็ไม่มีใครทำเราแย่ได้
พี่แอนไม่อนุญาต
ต่อให้จะอายุเยอะแล้วก็ตาม
พี่แอนไม่อนุญาตให้ตัวเองแก่เลย
ไม่อนุญาตค่ะจะพยายามทำให้แบบให้มันสตรองที่สุดอะไรเงี้ยไอ้แก่มันคงแบบห้ามยากแต่แค่ว่าพยายามทำให้มันแบบช้าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างการออกกำลังกายก็เป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่แก่มันจะไม่ยมไงในด้านอื่นๆมันไม่ใช่แค่หน้าตาแบบว่าร่างกายเราก็ยังเที่ยวเล่นยังทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้จะรีบยมไปทำไมไม่รู้จะรีบแบบ รีบยอมรับสภาพไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อีกหนึ่งมีมวันนี้
หลายคนก็แซวว่าพี่แอนอ่ะ40 46แล้วยังแบบแข็งแรงกว่าคนอายุ30
ค่ะ พี่
ความเลย
อย่ามีเรื่องกับพี่อย่ามีเรื่องกับพี่พี่ค่ะพี่ท้าเลยโอ้โหแซวเล่นก็คือไม่หรอกค่ะก็แรงเราอย่างถ้าให้ต่อสู้กับคิมก็คงแพ้เพราะนางคงอึดกว่าแต่คือนางแข็งแรงกว่าแต่พี่ทนกว่า
อ่า
นี่พี่ทนกว่าคิมแน่นอนเลย
อายุไม่เกี่ยวแต่ว่ากล้ามเนื้อนี่คือ
กล้ามเนื้อสู้ตายอ่ะแต่อายุนี่ไม่สู้อายุไม่สู้ยอมอายุยอมแพ้
โอเคค่ะ
โอเคขอร่างส่วนชุดก่อนค่ะพี่แอน ชอบมาก
วันนี้สื่อเยอะมากอ่ะ
ใช่
พี่แอนค่ะพี่แอนขอกล้องล่างนี่หน่อยนะคะ
พี่แอนต้องถ่ายกับโซคีนะพี่นะ
ขอแนวนอนนิดนึงนะคะพี่แอนค่ะ1 2 3